จะเปลี่ยนผมขาวให้กลายเป็นผมดำถ้าสามารถทำได้หรือไม่นะคะ มีคลิปวิดีโอนะคะของเขาชื่อ Bryan Johnson เป็นยูทูบเบอร์ของต่างชาติที่2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย จะทำคลิปทุกอย่างเกี่ยวกับ anti aging คือจะทำอะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหาร การฉายแสงทุกอย่างเลยเนี่ย ที่เพื่อให้ตัวเองเนี่ยหยุดอายุแล้วก็ลดวัยตัวเองลงไปอีกนะคะ คือทดลองมาสักทุกอย่างเลยอะแล้วก็ล่าสุดก็คือเป็น ผลิตภัณฑ์เขาใช้ 2 ตัวนี้นะคะ แต่ skeptical นิดนึงก็คือมีความสงสัยเล็กน้อย เพราะว่าขายด้วยนะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันแบบเฮ้ยมันจะโอเคหรือเปล่า ผลิตภัณฑ์สองตัวนี้ทำให้ผมของเขาเนี่ยจากผมขาวเนี่ยกลายเป็นผมดำได้นะอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปตัวอย่าง สั้นๆกันก่อนแป๊บหนึ่ง
Before, I started going gray when I was in my late 20s, right here initially. And so I started going gray by my mid to late 30s. I was basically all gray. And so Blueprint, we have been trying to reverse it, and we've tried a lot of things. The first year of this effort, we were largely unsuccessful. Over the past year, we've been successful. Now, many people have said I dye my hair. I actually don't. Going to the salon, using a chemical process. I did that before in my 30s. I haven't done that for the past year or so. So I'm going to show you the two formulations I use. One of them has an herbal extract, which has a color, and that's what you see in my hair. But what's compelling to me, again, is we biopsied my hair, we looked at it under the microscope, and we see that the color is being produced beneath the scalp.
ถ้าใครฟังดีๆนะคะ เมื่อกี้ที่เขาพูดนะคะ เขาบอกว่ามีคนถามเขาว่าได้ย้อมผมหรือเปล่านะคะ He said, I didn't go to hair salon using chemical process. However, he used two products that one of them contain herbal extracts and that produce color. So that means it's a dye, right? ก็คือ he said, I don't dye my hair, but I do put dye in my hair. What is that? Did I listen wrongly? เขาบอกว่าเขา ไม่ได้ไปย้อมผมที่ซาลอนแล้วอะแต่ว่าเขาก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันมีส่วนประกอบของ dye ก็คือตัวสีย้อมอะค่ะนะนำมาทาที่ผมหรือหนังศีรษะ ก็แปลว่าย้อมเองไหมอะถูกไหม ฟังแล้วแปลกๆ คือจะพูดให้งงทำไมคุณคะคุณไบรอันนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเขาว่าเนี่ยตัดชิ้นเนื้อเลยนะ ที่หนังศีรษะเนี่ยเราไปดูปรากฏว่าเม็ดสีเนี่ยมันอยู่ใต้หนังใต้ผิวนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ผิวข้างบนเหมือนกันย้อมผมทั่วไปเพราะฉะนั้นเป็นการพิสูจน์แล้วว่าเนี่ยมีเม็ดสีอยู่เกิดขึ้นจริงใต้ผิวด้วยนะ ซึ่งตรงเนี้ยเขาไม่ได้เอาไอ้ตัวผล skin biopsy หรือผลตัดชิ้นเนื้อมาให้ดูด้วยนะว่าเม็ดสีตรงนั้นน่ะมันคือเม็ดสีอะไรก่อนตรงนั้นหรือเป็นเม็ดสีจริงๆหรือเปล่าแล้วก็การตัดชิ้นเนื้อเนี่ยทำถูกไหมนะคะไปตัดโดนไอ้เส้นขนที่มันมีเม็ดสีเมลานินอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าไปตัดตรงที่เป็นผมหงอกจริงๆอะนะคะทีเนี้ยอันเนี้ยเราก็จะต้องสงสัยไว้ก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอก็เลยแบบ เดี๋ยวขอเท้าความก่อนจะไปพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์2ตัวนั้นที่เขามาแนะนำนะคะ คือผมขาวมันเกิดจากอะไรจริงๆผมขาวเนี่ยมันเป็น aging process ของทุกคนเรียกได้ว่าคุณทำใจว่าทุกคนจะต้องเกิดขึ้นเป็นอยู่แล้วนะมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอันตรายหรือเป็นอะไรที่แบบเราต้องแบบไม่ได้ห้ามหยุดยั้งชะลอนะคะปกติแล้วเนี่ยตรงตำแหน่งเรียกง่ายๆก็คือว่า รากขนแล้วกันนะพูดเป็นศัพท์ชาวบ้านรากขนนะคะมันจะมีเซลล์ที่สร้างเม็ดสีหรือว่า melanocyte เนี่ยอยู่นะคะแล้วก็ที่ผมเนี่ยมันก็จะมีตัว melanocyte stem cell ด้วยนะคะพออายุมากขึ้นเกิน 30 up เนี่ยตัว melanocyte stem cell ที่มันจะสร้าง melanocyte ที่สร้างเม็ดสีเมลานินออกมาเนี่ยมันก็ตายไปดังนั้นเราก็ทำให้เซลล์ที่สร้างเม็ดสีเมลานินเนี่ยมันก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงจนสุดท้ายแล้วแต่ผมนั้นก็คือเป็นผมขาวนั่นเองก็คือไม่มีเม็ดสีเพราะนั้นตำแหน่งของเซลล์ melanocyte หรือเซลล์ที่สร้างเม็ดสีเมลานินเนี่ยมันจะอยู่ที่รากขนนะคะแล้วเม็ดสีมันก็ค่อยๆค่อยๆขึ้นขึ้นขึ้นมา ตามเส้นนะคะนะเป็นประมาณนี้นะคะทีนี้สาเหตุก็หนึ่งอะอายุเนี่ยแหละช่วง 30 up ก็เจอได้แต่บางคน 20-30 ก็เจอมันจะมีภาวะหนึ่งนะคะที่เราเรียกว่า premature gray hair นะคะคือการที่คนบางคนจะเจอเด็กวัยรุ่นหรือว่าอายุ 20 ต้นๆเนี่ยเป็นผมขาวเยอะๆค่ะจะเกิดจากภาวะทางกรรมพันธุ์นะคะคือประวัติครอบครัวเนี่ยที่เป็นผมขาวเยอะๆเนี่ยตั้งแต่ช่วงวัย 20 ต้นๆนั่นเองเนี่ยก็คือหรืออาจจะก่อนหน้านั้นนะคะอันนี้เป็นตามกรรมพันธุ์ซึ่งคนไข้ที่เป็นแบบนี้ก็ต้องทำใจว่านี่คือกรรมพันธุ์ของเรานะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เจอบ่อยที่สุดเลยนะคะก็คือเกิดจากที่มีภาวะ oxidative stress คือเวลาที่เราเนี่ยเผชิญมลภาวะอะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่การ ดื่มเหล้าการโดนแสงอัลตราไวโอเลต UV นั่นเองหรือว่าคุณใช้ชีวิตที่มันเครียดมากๆเลยเนี่ยคือคุณเนี่ยมีภาวะ oxidative stress เนี่ยสะสมซึ่งตัวเซลล์ melanocyte หรือเซลล์ที่ใช้สร้างเม็ดสีเมลานินที่เส้นผมเนี่ยมันจะค่อนข้างจะ sensitive กับภาวะ oxidative stress มากทีนี้เมื่อมันเกิดสารอนุมูลอิสระเนี่ยรอบๆตรงบริเวณนั้นเยอะๆเข้าเนี่ยมันก็ทำให้เซลล์เม็ดสีเนี่ยมันไม่สร้างเมลานินอีกต่อไปแล้วก็ตัวเซลล์เม็ดสีเนี่ยก็จะตายลงไปด้วยก็ทำให้เกิดผมขาวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มี healthy lifestyle เนาะก็คือว่าไม่สูบบุหรี่กินแต่ของที่มีประโยชน์เลี่ยง stress ความเครียด แสงแดด UV การดื่มเหล้าอะไรต่างๆเนี่ยก็มักจะมี aging process หรือกระบวนการแก่เนี่ยมันช้ากว่าคนอื่นๆนะคะ แล้วก็รวมทั้งเรื่องของผมขาวด้วยนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีผมขาวก็มีเหมือนกันอาจจะมีน้อยกว่าหรือว่ามีช้ากว่านั่นเองนะคะสาเหตุถัดไปก็ที่เราจะเจอได้ก็คือว่าการขาดสารอาหารบางชนิดนะคะ อย่างเช่นว่าบางคนจะมีในเรื่องของการขาดวิตามิน B12 ธาตุเหล็กนะคะ หรือว่าขาดโปรตีนนะคะ มีภาวะ severe malnutrition อย่างเช่นเด็กเอธิโอเปียหรือคนไม่กินอะไรเลยอย่างเงี้ย เป็นวีแกนล้วนเลยอะแบบว่านะขาดสารอาหารก็ทำให้ผมขาวง่ายนะคะ แล้วก็ภาวะโรคบางอย่างที่ทำให้การดูดซึมวิตามิน B12 เนี่ยน้อย อย่างเช่น คนที่เป็นโรคทางเดินอาหารอักเสบเรื้อรัง หรือว่าที่เราเรียกว่า inflammatory bowel disease โรค Crohn disease นะคะ หรือว่าภาวะโลหิตจางชนิดที่เรียกว่า pernicious anemia ต่อไปก็อย่างเช่นโรคบางชนิด ซึ่งถ้าคนที่เป็นโรคอย่างที่กำลังจะพูดถึงเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราอะdetect ได้เร็ว รู้ว่าเป็นอันนี้แล้วเรารีบที่จะรักษาตรงนี้ก็จะทำให้ปัญหาในเรื่องของผมขาวจากโรคของเขาตรงนี้หายได้นะคะ อย่างเช่นคนที่เป็น hypothyroid ก็คือภาวะไทรอยด์ต่ำนะคะ อันนี้จะทำให้เกิดผมขาวจากภาวะไทรอยด์ต่ำ ถ้าเราแก้ปัญหาไทรอยด์ได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ก็จะทำให้ผมเขาไม่ขาวนะคะ แล้วก็อีกคนประเภทนึงก็ที่เป็นด่างขาวอะค่ะ มันก็จะเริ่มจากที่เส้นขนเนี่ยแหละจากตำแหน่งหน้าขนเลยอะเพราะฉะนั้นขนที่ขึ้นบนผิวหนังที่เป็นด่างขาวมันก็จะเป็นสีขาวไปด้วยอยู่แล้ว แล้วก็ผิวรอบๆเป็นสีขาวนะถ้าเรารักษาในส่วนของด่างขาว มันก็จะแก้ปัญหาในส่วนของผมที่กลายเป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะคะ สาเหตุสุดท้ายนะคะที่เราพบได้นะคะ ก็เป็นพวกยาบางชนิดอย่างเช่นคนที่ได้ยาเคมีบำบัด chemotherapy นั่นเองนะคะ ก็ทำให้เกิดผมขาวได้ ทีนี้ในคลิปวิดีโอนะคะ ผลิตภัณฑ์ 2 ตัวเนี้ยคิดว่าไม่มีในเมืองไทยมั้งนะ ชื่อตัวหนึ่งเป็น GR7 นะคะ กับอีกตัวหนึ่งที่เขาใช้คือเรียกว่า Meraki Restore Grey Hair นะคะ ซึ่งคุณหมอดูส่วนประกอบคร่าวๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกกลุ่ม antioxidant ที่ทำมาจากพืชอย่างเช่นมีอะไรบ้างอะ Horsetail Extract ไอ้พวกกลุ่ม extract อะไรแบบนี้ก็คือคาดว่าน่าจะมี สาร antioxidant เนาะก็จะช่วยในเรื่องของผมขาวได้นะคิดว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็มีตัว GR7 ก็จะมีไทโรซีนด้วยนะคะไทโรซีนนะคะเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง ซึ่งก็ คล้ายๆกับว่าจะเป็นสารอาหารให้กับตัวเซลล์ melanocyte ที่ใช้สร้างเม็ดสี แต่ใดๆก็ตามแต่เนี่ยจุดสำคัญของพวกกลุ่ม ผลิตภัณฑ์ที่ใช้บนหนังศีรษะเนี่ยสิ่งหรือแม้แต่บนผิวอะค่ะ สิ่งสำคัญคือ เราจะไปรู้ได้ยังไงว่ามันยามันจะลงไปถึงรากขน จริงๆหรือเปล่า คือบางทีมันอาจจะอยู่แค่ที่ผิวกำพร้าหรือเต็มที่ก็ลงไปแค่หนังแท้ตื้นๆแต่อาจจะไม่ได้ถึงรากขนในตำแหน่งที่เราต้องการให้ ซึ่งมันเป็นตำแหน่งที่เซลล์ melanocyte เนี่ย หรือเซลล์ที่สร้างเม็ดสีเนี่ยมันอยู่ที่รากขนเลยนะคะ มันก็จะลึกลงมาหน่อยอยู่ที่ชั้นหนังแท้ ถึงแม้คุณจะใช้ microneedle microneedle ก็คงไม่ได้ลงลึกถึงรากขนซะทีเดียว นี่คือข้อ limit ของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราใช้กับผิวหรือกับหนังศีรษะนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เมื่อกี้พูดถึงคือ Meraki นะคะ Restore Grey Hair ใช่ไหม คือก็คล้ายๆกันแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่เขียนว่าเป็น gallnut ซึ่งตัวนี้มันเหมือนกับมันเป็นพืชอย่างหนึ่งที่แบบเขาไว้ทำ dye อ่ะ เป็น สารสร้างสีอ่ะสำหรับผลิตหมึกสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ย คือเชิงนั้นน่ะ ดังนั้นแล้วก็อันนี้คือผลิตภัณฑ์ตัวที่เขาบอกแหละว่า I don't go dye my hair in salon ไง แต่ว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์นี้ทา ซึ่งก็คือแปลว่าเขาอะไรอ่ะ มันมีตัวสารเม็ดสีอ่ะ ที่เคลือบย้อมสีอ่ะทาอยู่แล้วนะคะ ก็ตามนั้นเลย แล้วก็ในรูปภาพเนี่ย สีผมเนี่ยหมอก็คือดูออกเลยว่ามันไม่ใช่สีผมธรรมชาติ มันเป็นสีผมที่ผ่านการย้อมมาแล้วนะ ทีนี้นะคะแล้วเราอาจจะสามารถที่จะเปลี่ยนจากผมขาวกลายเป็นผมดำจริงๆได้หรือไม่ มันก็พอจะเปลี่ยนได้นั่นแหละนะคะ จากที่หมอพูดไปข้างต้นเมื่อเรารู้สาเหตุเราก็ต้องแก้ที่สาเหตุใช่ไหม อย่างเช่นเรามี healthy lifestyle เราไม่ไปเอาตัวเองไป expose หรือว่าไปเจอกับภาวะ oxidative stress เยอะๆ เราหยุดการสูบบุหรี่จากใครที่เป็นติดบุหรี่ก็หยุด ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้าเยอะ ไม่โดน UV ไม่ลด stress ความเครียด เราก็ถ้าเกิดเราพบแล้วภาวะของเรามีอะไรบ้าง ไทรอยด์ต่ำ เรามีปัญหาเกี่ยวกับขาดวิตามิน B12 อะไรต่างๆ เราไปแก้ไขตรงนั้น ผมก็จากขาวก็เป็นดำได้ใช่ไหมคะ เป็นต้นนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ ถ้าเกิดคุณไม่ชอบใจจริงๆ คุณก็ย้อมผม ย้อมผมเราจะย้อมได้1ปี เต็มที่เราจะย้อมได้เท่าไหร่ถึงจะไม่มีส่งผลต่อแบบโรคตับโรคไตอะไรอย่างที่เขาว่ากันเลยไม่ต้องไปกลัวว่าเรื่องการย้อมผม แต่หมอแนะนำว่าให้ย้อมประมาณว่าทุก2เดือนเนี่ยพอได้อะคุณย้อมผมทุก2เดือนคุณสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นใน1ปีคุณก็จะย้อมประมาณ 5-6 ครั้งอย่างเงี้ยโอเคนะคะใดๆก็ตามการเกิดผมขาวเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะคะ ทุกคนพออายุมากขึ้นจะต้องเกิดผมขาว ใครไม่เกิดผมขาวจะแปลกนะคะ ก็ถ้ามันเยอะแล้วคุณไม่ชอบก็แก้ไขที่หมอบอก แต่ว่าถ้ามันมีบ้างก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมัน บางคนผมขาวก็ดูมีคุณวุฒิวัยวุฒิด้วยซ้ำนะคะ เป็นดังนี้เอาล่ะนะแล้วก็การถอนผมขาวก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ เพราะขนที่ขึ้นใหม่ในตำแหน่งรากขนเดิมมันก็ไม่มีเม็ดสีตัวเมลาโนไซต์ที่มันสร้างเม็ดสีได้อยู่ดี ดังนั้นก็ตำแหน่งขนเดิมมันก็จะขึ้นออกมาเป็นขาวเหมือนเดิมนะคะ จบนะไม่ต้องไปถอนหงอกนะคะ ผมมันจะบางลงเป็นพิเศษนะคะเอาละค่ะคุณหมอแตนไปก่อนเท่านี้นะคะ ไว้มีเรื่องอะไรน่าสนใจจะนำมาเล่าให้ฟังนะคะ บ๊ายบาย